อีกไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้าจะถึงวันสำคัญของประเทศเราแล้วครับวันสงกรานต์
เอ้วู้
เย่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 
สำหรับคนดูเนี่ยอาจจะรอวันนี้เพื่อที่จะได้เล่นสงกรานต์
ครับ
เพื่อที่จะได้แบบกลับไปไหว้พ่อแม่แต่สำหรับพวกนี้คือหยุด
หยุด2 อาทิตย์เป็นอย่างต่ำ เขาเรียกว่าปิดเทอมเล็ก
เออปิดเทอมเล็กไม่ใช่เทอมใหญ่
โอเคก็เดี๋ยวนั้นได้ อันนั้นได้แน่นอนแต่มาดูนี่ก่อนพอดีว่าผมไปเจอไม่คิดว่าจะมีแล้ว
ครับพี่
แต่ก็ไปเจอมา
คือ
กล่องสุ่มสงกรานต์ มีหมดตั้งแต่ 5,000 10,000 15,000
อีกตั้งเกือบเดือนมันออกแล้ว
มันออกมาก่อน
ก็เลยซื้อไง
เตรียมพร้อม
มันออกมาก่อนมีหลายราคาครับแต่ว่าจัดกล่องใหญ่สุดมา 30,000 บาท
เอาอีกแล้ว
อันนี้เขาพิมพ์บอกนะเขาบอกว่ารายละเอียดกล่องนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม่ได้เกี่ยวกับพวกอิเล็กทรอนิกส์
เสื้อมัดย้อม
นี่ไม่รู้ อาจจะเป็นเสื้อวง
อ๋อเสื้อโฮ
เฮ้ย
มันย้อมไม่รู้แต่เขาบอกมาว่าไม่มีอิเล็กทรอนิกส์แต่ว่ามีสิทธิ์ลุ้นทอง
ครับพี่
อ๋อรางวัลใหญ่อาจจะเป็นทอง
ทองแปะพักบางคนไม่รู้นะแต่เขาบอกแต่ทุกคนไม่ต้องห่วงครับเพราะวันนี้เราก็มีของแจกเหมือนกันนี่เลยครับทุกคน Oppo A5 Pro 5G
อุ้ย
อันนี้ของลูกค้าเขาให้เรามารีวิวแต่อันนี้ผมไปกดสดมา
แต่
เฮ้ย
เพื่อมาเล่นกิจกรรมแจกคนดู
โอเค
เดี๋ยววันนี้มีแน่นอน
แจกไง
ท้ายคลิปรอดู ท้ายคลิปอันนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่า Oppo A5 Pro 5G เนี่ยมันคือสมาร์ทโฟนที่แบบที่สุดแล้วของความทนทานคือถึกทนแบบทนทุกอย่างครับกันน้ำกันฝุ่นกันกระแทกคือเอากันอะไรอ่ะกันได้หมด
ผมไม่เชื่อ เอากระน้ำก่อนไหม
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู
อยากรู้ว่ากันจริงเปล่า
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูนี่อันนี้เป็นของลูกค้านะครับอันนี้ตัวโชว์แล้วกัน
อันนี้ตัวโชว์
ห้ามพังตัวนี้มือห้ามเลอะห้ามบัง
ห้ามมาห้ามเหอะ
Boom Pink อันนี้เป็นสี Boom Pink นะครับ
อ๋อเป็นมุกมุก
แล้วก็อันนี้ของเราที่เราซื้อมา Mocha Brown
เอ้ย
สีกาแฟ
โอเคมา
แต่ที่เคยเปิดมาเป็นไงบ้าง
โอ้
คุณยาก
กำไรอยู่ไหน
เอ้ยแต่พูดยะมันสุ่มไง
แต่ไม่แน่นะสงกรานต์เขาอาจจะแบบคืนก็ได้กูก็คิดว่าจะมาทุกปีแหละ แม่งไม่เคยมาเลยมาครับ กองซุปโอ้โหกูเห็นแล้ว
อีแฟนโอ้โห
ปิดไว้ก่อนเดี๋ยวไม่ได้ลุ้น <laughs> ปิดไว้ก่อนเอางี้หยิบทีละชิ้นไหม
เชื่อคืนได้ป่าวะ
หยิบเดี๋ยว
กูเห็นแล้วแน่นเอียดกล่องอ่ะ
เราแก่แล้ว
มันอยู่ลึกๆมันอยู่ลึก
คือเหมือนแบบเหมือนกูเดินสำเพ็งอ่ะ
ๆมันอยู่ลึกๆเอาทีละชิ้น
โอเค มาครับทุกคน
ทีละชิ้น
เอาอะไรเอาแม่งอยากเอานี่เอาเลยเลยกันอย่างแรกเลยครับ
เอานี้ไหมเอานี้ ว้าวปืนฉีดน้ำ
กล่องสุ่มสงกรานต์ปืนฉีดน้ำ
ว้า
อันนี้กี่บาท
ว
50
49อ่ะกูลดให้บาทหนึ่ง
ไม่แต่ถ้าไปซื้อตอนงานแพงนะเป็นร้อยนะ
100 120
ถูกไหมแต่ถ้าซื้อพวกตามตลาดก็
150เป็น 150 60
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณไปเดินสีลมหรือที่งานปุ๊บแพงร้อยกว่า
หาไม่ได้แพง ของดี
แว่น
แว่นอันนี้ก็
กันน้ำพุ่ง
แว่นออกเหล็ก
เฮ้ยไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่แว่นกันน้ำ
จริงๆอันนี้แม่งถูกมาก10 กว่าบาทแต่กูเจอนี่วะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่แน่ทอง
เหรอวะ ใช่ปะเนี่ย
มันจะเป็นทองได้ใช่
ช่วงนี้นายกเข้มด้วย
ไม่ใช่
ผมว่าน้ำอบเชื่อผมว่าน้ำอบ เชื่อไหม นั่นไงกูว่าแล้ว ไอ้สัส
มันคืออะไรวะ
น้ำอบ
น้ำอบ
เก็บไว้ทำไมเนี่ย
มาครับ
ไออันนี้คุ้ม อันนี้ถือว่าดีอันนี้ถือว่า secret นะ
ซีเกตอะไรแม่งซื้อมา
ได้ใช้สุดแล้วในนี้พี่ดูดิ
โอเคได้เป็นยาดมนะครับโอ้โห30,000
แกะมาใช้เดี๋ยวเป็นลมแน่
สี่อย่างนี้ก็100 กว่าบาทแล้วอะ
อ่ะ200 200
ขาดอีก29,000 กว่า เว้ยกำลังมาใน TikTok
เฮ้ยพัดลม
อันนี้กำลังมา
เอ้ย
อันนี้ได้ใช้นะเวลาอากาศร้อนๆแต่จีนเจ๊กเลยว่ะ อุ้ยแต่เย็นนะตรงนี้เย็นดูตรงนี้ไอ้น้ำขึ้นนะคือมันไม่ใช่ลมอย่างเดียว
มันเป็นระบบความเย็นใช่มันเป็นระบบความเย็น มันคือระบบความเย็นด้วย
อ่ะมึงดูไอ้น้ำขึ้นเลยทุกคนดูดิ
ใช่เย็นแค่ตรงเนี้ยแต่ออกมาก็เป็น
ใช่ ลืมมาได้นวด
อ่าใช่
อาจจะใช่
ก็มีสิทธิ์
รูขุมขนกระชับ
ถูกต้อง
เอ้ย
สิวขึ้นแน่
<laughs> เอาไฮไลท์กันเลยกูเห็นใหญ่
โอ้ยอันนี้ของจริง โอ้โห โอ้ยโอ้ย
ก็ปืนฉีดน้ำอ่ะ
ก็คือเซตเจมบอล เซตสายลับนะครับก็
มีอะไรบ้างพี่
มีปืนฉีดน้ำ ไฟฟ้าปะวะไม่ใช่เนาะแต่ผมว่าน่าจะแพงผมว่าก็มี400-500อยู่ข้างหลังมีโปสเตอร์อย่างดีครับมีแบบ
เพราะเป็นฝรั่งไม่ใช่จีนนะอันเนี้ย
ใช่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 
นี่มาจากฝรั่ง
ใหญ่ด้วย
ไม่ได้อันนี้เล่นได้หลายคนด้วย
โอเคเอามากองไว้นี่
อ่ะ พาง ไอ้แฟนซีไปเล่นสงกรานต์
อ่ะใส่นี้ไว้เลย
ไง มาเหมือนใบเป้งมะ
เพื่ออะไรวะ
เอาพังเล่นสงกรานต์ไงพังตัว
หลบเมีย
เฮ้ยหลบเมียไหนไม่มี
โอเคแล้วก็มีนี่ครับ
อะไรอ่ะพี่
กูเห็นของแล้วท้อว่ะ
เทียนหอม
เอาจริงเทแล้วแจกเลยไหมจบ
มันได้ลุ้นพี่มันต้องลุ้นก่อน
ค่อยๆไปทีละอันพี่
มึงรู้เลยกูหามากูหยิบมาก็เจ๊งหมด
มันอยู่ลึกอันนี้เป็นคอมโบอ่ะ
อ่ะ
โอ้ย
แม่งกล่องเบอร์
400-500อันนี้มี
1,500เนี่ยเขียนอยู่
ไม่พันห้าปืนมันนับความจุน้ำ
ความแรงความแรง
ขอรู้ราคา
อาจีปืนนี้ไม่ค่อยดีนะส่งงานอะเมื่อย
มันเมื่อย
หนักด้วยพี่
แต่ว่าแรงเอาเน้นเท่
หนัก กูไปซื้อปืนใน TikTok เดี๋ยวที่เขายิงแล้วมีไฟอ่ะมึงเห็นว่าที่โฆษณาเยอะตอนเนี้ย
โอ้ยเดี๋ยวนี้ไม่เท่มันอิเล็กทรอนิกส์อันนี้เท่นี่
หรอ แต่อันนี้ก็จะจริงถ้าเกิดในงานอ่ะอันแรกอาจจะประมาณ100แต่เนี้ยมี300ถ้าในงานนะแล้วก็มีนี่ครับ
สลาม
ไหนพี่ลองเอามาเล่นเอามาเล่น
อุ้ย
ไหนพี่ลองเล่นดู
นะเนี่ยความสนุกมันคืออย่างนี้ไหมพี่
แล้วออกไง
วู้ ออกมาแล้ว
เออพี่เอาแค่นี้พอพี่
เนี่ยเหรอ
เออไง วู้เย่ เย่สนุกจังเลย
แม่งสภาเหล็ก20
โอเหม็นด้วยอ่ะแล้วก็มีนี่ครับ
พวงมาลัย
ของปลอม เอาไว้ไหว้
แต่ดีนะห้อยรถไม่เหี่ยวไอ้เหี้ยกะว่าเขาลืม
เอาไปไหว้
มีนี่ครับแป้งหินลำนพมาศ
แป้งโย
อุ้ย
มันคือแป้งอะไร
แป้งนางนพมาศเบ้าที่เอาไว้ขึ้นประกวด
อ๋อแป้งทั่วไป
อ๋อ มันก็จะไปละลายเป็นแบบนี้
ดินสอพอง
นวดเม็ด
เฮ้ยหอม
ลองกินดูดิพี่
ได้บ้ากินได้
เดี๋ยวเด็กทำตาม
มีนี่ครับ
สกุชชี่อารมณ์ประมาณสลามบีบแล้วมันคืนตัวบีบแล้วมันคืนตัวพี่
ดูนะดูนะ อันนี้ดีเผื่อกูโกรธพวกมึงกูก็บีบให้มันคืน
อ๋อไปลงกันนู้นเนาะ
อันที่แล้วมันเละไปแล้ว
โอเค
ตัว10 บาท
มีอุ้ย
อะไรเหรอพี่
ตัวตุ่น
โอ้ภาษาจีนเพียบเลยพี่
คุโรมิคุโรมิคุโรมิครับเป็นตุ๊กตุ่นอันนี้แบบเอาไปติดได้นะเอ้ยหรือคีย์บอร์ดว่าออฟเอ้ย
เฮ้ย magnet เหรอ นาห้าลบออกไหมปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ
หมึกดีหมึกดีเอาไว้เป็นตาปั๊มครับ
ดีนะคุณนั่งไกล
ออกอยู่ออกอยู่นี่พัดลมเอ้ยพัดลมพัดลมแต่นี่ใช้ได้ใช้นี่ได้ใช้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 แม่งขยะเยอะชิบหายเหมือนกูเงินซื้อขยะ
เฮ้ยรองเท้า
ไม่ใช่พี่อ๋อถุงอเนกประสงค์
30,000ไอ้สัส
เฮ้ย เฮ้ยบังลัน
อันนี้ห้ามเล่นนะเพราะว่ามันแรง
มันแรงแล้วมันเจ็บ
เฮ้ย เป็นยางลบแบบกด
ดูตื่นเต้นหมดเลย
อันนี้ต้องลองอันนี้ผมว่าต้องลอง
เซตซูชิแม่ง30,000กู
พี่ผมขอรองเท้า
แล้วก็มีนี่ครับเป็นรองเท้า
เฮ้ยนี่แคกนี่
คู่แข่งคอสเหรอ
เฮ้ยมีหมวก
เฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ดี
จีซื้อมา30,000สีโสพูดแม่ง
นี่ลองเลยไหมนี่พี่อะลองกับโทรศัพท์ของเราเลยไหม
เพื่อ
เอาไปติดกับกระจกไง
อ้าวแล้วพี่ไปติดกับกระจกไง
เวลาพี่แบบจะผมเห็นของพี่อิงเคยทำอ่ะ
โอ้เต็มเลย
ฮะไม่เป็นไรมันมีระบบขับแรงดันเห็นนะแรงดันออก
แต่โทรศัพท์เขาทนนะ
พี่จะเป่าเข้ามันก็เข้าข้างในพี่
โอ้เต็มกราฟเลย
เป่าทางหัวเนี่ยอันนี้ทำอะไร
เอาน้ำมาทำไมพี่
อันนี้ทำอะไร
ล้างเลยเหรอพี่
มันเลอะดินไงก็ล้างเลย
โอ้ยโอ้ยอย่างนี้เหรอ
พี่เป็ด เดี๋ยวพัง
นี่เดี๋ยวมันพัง
ออกแล้ว
ยังเปิดได้อยู่ป่ะพี่
เปิดได้ยังติดอยู่นี่ไง
เฮ้ย
ไล่ออกแล้ว
เฮ้ย
โอเค
เฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอ
เรียบร้อยซ้ายออกแล้วอันนี้ว้าวยัง
ว้าวพี่
เปิดได้นะนี่
เฮ้ย แล้วพี่จุ่มแบบมิดเลยอ่ะ
เปิดได้นะครับ
สัมผัสได้แบบปกติ
ใช้ได้เลย อันนี้ถ้าว้าวแล้วคือที่มันว้าวนั้นคือ Oppo A5 Pro 5G เนี่ย
ครับ
แช่น้ำได้15 ที
โอ้ยเกิน
จริงเหรอพี่
แบบสมมุติไปสงกรานต์มาล้างได้เต็มที่เลย
อ๋อทำความสะอาดเครื่องได้เลย
อ่ะ ถ้าไม่เชื่อมึงจับเวลาเลย15 นาทีเดี๋ยวผมจะจุ่มให้ดูเลยสมมุติเลอะ
อ่ะเลอะทราย
อ่ะพี่เอาพร้อมแล้วกดเลย
เลอะเต็มเครื่องอื่นนี่เจ๊งอะนะปรับไปเลยครับ
อ่ะผมกดเลย
เฮ้ย
15 นาทีจุ่มไปเลยอ่ะ
พี่แล้วพวกรูชาร์จรูอะไรมันไม่พังเหรอพี่
จุ่มไปเลยนี่อยู่ห้างนะจุ่มไปเลยเปิดปล่อยไปเลยเดี๋ยวนี้เราก็เปิดต่อ
นี่ปล่อยไว้อย่างเงี้ยนะ
15 นาที
15 นาทีอันนี้คือที่นี่นะครับที่แปะโทรศัพท์ไว้แปะกระจกเอาไว้เผื่อไลฟ์สดอันนี้ก็ดี
เอาไว้แปะกระจก ไอ้ผม ขอชอบ
อันนี้ก็เป็นพวกแบบซองกันน้ำนะครับอันนี้ไม่ต้องใช้ทิ้งเลย
ไม่จำเป็นต้องมีเพราะว่าโทรศัพท์กันน้ำ
แล้วก็นี่ครับอุ้ยอันนี้น่ารัก อันนี้เป็นแบบ
แบบเป้
เป้น่ารักอันนี้
แบบเป้แบบเป้
ผู้หญิงซื้อเยอะโคตรแพงแต่น้ำแรงเท่าเยี่ยว
มัน feel สนุกอ่ะ
ใกล้แล้วพี่มีถุงแบบคล้ายๆทองมาข้างใน
มี
กระสอบปุ๋ย
บาลอง บาลองบาลองทำออกมาอันนี้อาจจะเป็นบาลอง
ไทยไว้ถุงข้าวแล้วก็มาอีกแล้วครับ
พัดลมโอ้
พัดลมแบบ
โอ้ยมาริโอหลาย
มันยังไม่พังโอเคเก็บ มีซูชิข้าวครับ
เหมือนเมื่อกี้อันเหมือนเมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้
ของเล่นเหมือนเมื่อกี้เลย เชียจริง
เฮ้ย
กล่องดินสอ มีอ๋อชุดซ้อนไว้กินข้าว
เดี๋ยวเขาใส่กล่อง
อ๋อเหมาะกับสงกรานต์ไงเวลาแบบ
เวลากินข้าวแล้วกลัวมันแบบมันเปียกน้ำไง
ใช้ช้อนตัวเอง
กูช้อนเปียก
กลัวช้อนเปียก
แต่ก็โอเคไว้นี่พี่เอาไว้กินข้างนอกอ่ะมาอันนี้มีนี่มาให้อ่ะ
อุ้ย
เสื้อแจ็คแปมโฮพี่
เอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ย
นี่โอ้ย
มานีมานะ
อุ้ย90ต้องมาอันเนี้ย
เชี่ยเหมือนที่พ่อกูใส่เลยวะ
เหมือนจริงพี่
เสื้อสงกรานต์
โอเวอร์ปินด้วย
อันนี้นี่ขายครับ50,000เอาผมขาย50,000
โอ้ยเฮียเอ้ย
แต่ก็มีนี้อุ๊ย เช็ดชั่ว
ทิชชู่เปียก
ไม่เป็นบ้องบ้องว่ะ
พี่ลองแกะดูก่อนพี่โอ้บ้องน่ารักเชียว
บ้องบ้องบอกแล้วเนี่ย
อ๋อ
คืออะไรวะ
คืออะไรวะ
เกี่ยวกับอุปกรณ์การเรียน
เฮ้ยสลามป่ะ
เฮ้ยสลามอันนี้สลาม
อุ้ย
เสียงคุ้นเคย
อันนี้แหละพี่ นี่แหละสลามจริงมันจะเป็นแบบนี้พี่เป็ดพี่ลองชุบกับพื้นดูดิ นี่เป็นไงเด้งได้ด้วยเฮ้ยเฮ้ย
ไง
โอ้โห
สนุกเอ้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 ยิ้มยิ้มสนุก
โอ้ กล่องสุ่ม30,000
อยากเล่นโอ้ยหนักกว่าเมื่อกี้
มาเยอะเลย
กางเกงช้าง
โอ้ยเดดล็อก
เด็ด
เฮ้ย
ใช่ป่าวะ
ใช่ใช่พี่เดดล็อกเดดล็อก
พี่เอาบ้างถัก
มันต้องอย่างนี้ไหมมันต้องแบบอย่างนี้ป่ะโอ้โหมัดมือเลยนะเงี้ย
โอ้นายเฟี้ยวอ่ะ
มัดมือเลยป่ะ ได้ป่ะ แล้วก็ใส่หมวกด้วย
อุ้ยใช่ว่ะนี่โลหิต
<laughs> มาโอเคก็เป็นแบบยางมัดนะครับผมสีสันและสงกรานต์ก็ใช้ได้อันนี้ออมชอบ
กางเกงแหยม
แล้วก็ มีพวก
กางเกงช้าง
เกงช้างมานี่ขออนุญาตเอานะครับไว้ใส่เฮ้ย
เอ้ยกินด้วย
อันนี้กินได้ปะ
อย่างนี้
บวยรวมรส
เอาบวยไงมันอาจจะต้องพึ่งอาอยู่
ไม่กล้ากิน
หัวอบแห้ง
พี่เป็ดไม่ต้องเปิดแล้วกล่องซุปโอ้โห
เหมือนเดิมเอาไว้หลังบ้าน
ปืนฉีดน้ำอันนี้เป็นพดอิฐครับ ปืนช้อนปืน
เบิร์น
ดินสอซ้ำแล้วอุ๊ยอันนี้ไม่ซ้ำยังลบรุ่นแบบอันนี้ของปลอมเฮ้ยของใหญ่
อาร์ตทอยพี่ เฮ้ยสนุปด็อก
เฮ้ยแต่สนุปปี้แท้นะเป็นภาษาจีนด้วย
อุ้ย แก้ว
เฮ้ยอันนี้ดี
ผมขอ
เฮ้ย
พี่เบสขอ
โอ้ยอันนี้อย่างต่ำก็ตั้ง 4-5 พันอะ
ไม่200
ค่าลิขสิทธิ์อะ
โอเค อ่ะก็แก้วน้ำทุกคนสวย เอ้ยมีปืนอันนี้ปืนดีๆอ่ะให้โกอันนี้ให้โก
อันนี้ผมขอ
แล้วมีหมวกอาบน้ำครับ
อันนี้ทีเด็ด
เอมจิตประกาศนียบัตรขอมอบให้ห้างหุ้นส่วนจำกัดเอมจิตคืออะไรวะ
ไม่รู้ คืออะไรยังไม่รู้เลย
เฮ้ยบะที่ใส่ผ้าเปล่า
เออเหมือนที่ใส่ผ้า
ไม่ใช่พี่ลองแผ่ก่อน อ๋อที่ปูโต๊ะ
อ๋อผ้าปูโต๊ะนั่นแหละ
แล้วเอฟทำไมต้องเอ็มจิตอ่ะ
ก็จะโชว์ว่าแบบได้รับรางวัลผ้ายอดเยี่ยม
เหมือนผ้าพันคอลูกเสือเลยเอ้ยปืน
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้แปลกว่ะ
ของใหม่
อันนี้น่ารักมีปลาข้างใน
ปลาอะไรพี่
ปลาทอง
นะ
เอาก็ปลาทอง
มึงหวังอะไรป้าหัวพ่อ
นี่
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเพิ่งเคยเห็นเอาโทรศัพท์ตับน้ำ
อ่ะเดี๋ยวหาว่าแบบมันไม่เข้าแบบ
ฉีดอัดรูเลยอะ
พี่เดี๋ยวมันช็อตพี่เป็ดเดี๋ยวไฟดูดพี่
เฮีย โหดเกิน
เป็ดเอาแบบไปชาร์จแบตต่อได้ปะหรือไม่ควร
ได้ก็เช็ดให้มันแห้งก่อนแล้วไป
อ๋อต้องแห้งก่อนนะ
ได้
ไม่เดี๋ยวคนทางบ้านแบบเปียกๆอยู่ไปชาร์จต่อ
ได้
ไฟช็อตนะครับ
เอามีนี่เอ้ยทำไมมีแต่ของแบบ
30,000
มันไม่สามเลยนะคือกินเต็มไหมเนี่ยคำใหญ่เลยอ่ะ
ไอพี่มันอาจจะมีของดีอยู่
อันนี้เป็น
อ๋อแบบลูกกิ้งพี่
ไม่พี่นี่ใส่
อ๋อ
เหมือนสีเลยพี่ว้าวว้าว
อย่างนี้เหรอ
เสร็จแล้วเอาไปถูพี่อ่ะพร้อมแล้ว ยันหัวเป็นผมยันหัวพี่ไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ว้าว
เอ้ย
เฮ้ยกูจะเป็นเนวัดดาวอยู่แล้วเนี่ย ปื๊ดเอ้ย
โคตรเฟี้ยว
ว้าว เฮ้ยดีนะมันมีสีเดียวอ่ะ ดีที่มันมี
เกี่ทีแล้วกี่ทีแล้ว
เฮ้ยอีกไม่ถึง1 นาที แต่ถ้าไม่ถึง1 นาทีขึ้นมาเปิดได้
เปิดได้ ดูอย่างหนึ่งดูนะครับมีปากกา
ไว
เอ็มจิตอีกวะพี่
อันนี้แหละ
ผ้ากันเปื้อนนะไอ้เหี้ย
เอาไปเต้นบุญบ้าน
คุณยายชุดคุณยายแล้วก็โอ้ยมีเทชชู่ครับนี่เป็นกล่องเทชชู่น่ารัก ครบยังเวลานับถอยหลังเลยออฟ น้ำจริงนะ
น้ำจริงน้ำจริง 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0หมดเวลา
ดูดิ
มาดูกัน เวลา
นี่นะครับเขาบอกมา
ว่า
กันน้ำได้15 ที
15 นาที
อันนี้เราเช่าอันนี้เรา15 ทีจริงนะครับก็แล้วก็ยิงอัดตูดด้วยไปดูกันว่าได้ไหม
โอ้ย เฮ้ย ปกติมันจะชอบรวนพี่เวลาน้ำ
ใช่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 ปกติจะลวน
แต่เนี้ยไม่รวน
เวลามือเปียกน้ำโดนน้ำอ่ะ
ใช่มันจะกดไม่ค่อยติด
มันจะลื่นแล้วมันจะกดเองด้วย
เหตุผลที่เราสามารถแบบเปียกน้ำมาแล้วมาอย่างนี้ได้อะไรเงี้ยถ้าปกติจะไม่ได้
มันจะรวน
แต่ที่ Oppo A5 Pro 5G ทำได้เนี่ยเพราะว่าเขามีระบบนี้ครับ Splash Touch กับ Glove Touch อันนี้คือไม่ได้แค่มือนะใส่ถุงมือก็ได้นี่นะเสื้อ
เฮ้ย
เฮ้ยเจ๋งว่ะอันนี้เจ๋งจริง
ทำได้หมดครับทุกคนคือเฟี้ยวมาก
นี่แล้วมันแบบถ่ายรูปใต้น้ำได้ป่ะแบบว่ามันกันน้ำได้แล้วอ่ะมันต้องถ่ายได้ป่ะพี่
ได้
ถ่ายได้น้ำไหมเหรอพี่
จริงๆข้างหน้ากล้องมันมีโหมดเพิ่มเติมด้วยนะ นี่ โหมดถ่ายรูปใต้น้ำ
เฮ้ย
เนี่ยปั๊บ ปึ๊บ
อ๋อแบบเฉพาะไว้ถ่ายใต้น้ำเหรอ
ใช่ไว้ใต้น้ำเลยเราไม่ต้องกดตรงนี้แหละกดข้างๆแทน
ครับพี่เป็ด
อ๋อแบบไม่ต้องกดปุ่มตรงกลาง
มันจะ ใช่มีกดข้างๆแทน
จะได้รู้เลยว่าเราถ่าย
นี่โอเควิดีโอแล้ววางไปเลยนะครับ แต่น้ำต้องห้ามลึกเกิน30 เซนนะมา
อากาศมันเยอะน้อยไง
อัดวิดีโออยู่
อะไรนะ
อัดวิดีโออยู่ อัดใกล้ๆเลย พูดด้วยพูดด้วยพูด สวัสดีครับ โอเค โอเคโอเคโอเคแล้ว
โอเคพี่เป็ดลงต่อ
มาอัดอยู่
จริงเหรอพี่
อัดอยู่ลองดู
โอ้ยเศษเต็มเลยพี่เป็ด
ไม่มีคิดเอง
จริงเหรอ
มาเลย หวยกูเข้าได้ป่าวะ
ต้องเอามือออก เออดีดี พูดด้วยพูดด้วยพูดด้วย
โอเคโอเคโอเค เป็นไง
เอ็มกิจเฮดดี
โหมดใต้น้ำอ่ะทุกอย่างจะควบคุมผ่านข้างหมดเลยครับไม่ต้องมา touch screen นะเนี่ยถ้าเกิดเราจะแล้วก็ถ้าเกิดอยากออกจากโหมดนี้ก็แค่กดปุ่มนี้ครับมันขึ้นอยู่ว่าปิดหน้าจอก็คือปุ่มปิดปุ่มเปิดอ่ะกดค้างไว้ครับ3ปึ๊บ
เฮ้ยนี่คืออะไร
นี่ เอาน้ำออกสั่นโหมดสั่นเพื่อเอาน้ำออกอันนี้ว้าวพอยัง
ยัง
โอเคเดี๋ยวขอนี่นะครับ
อุ้ยอันนี้ก็สุดแล้ว
เอ้ยพี่พอก่อนก็ได้ว้าวแล้วว้าวแล้ว
เฮ้ย
เฮลบูบอยครับ
เฮ้ย อ๋ออย่างนี้เลยเล่นสงกรานต์น้ำสีน้ำอะไรก็ไม่ต้องกลัวเลย
ไม่มึงกลัวว่าเราจะได้ลงไปอีกรอบหรือเปล่าตอนเนี้ยกลัวนี้ก่อน
หวานพอยังพอออฟ
ไม่
มาโอเคเปิดต่อกันนี่ดูนี่
เฮ้ยคล้ายๆไก่โอ๊ก
วัวโอ๊ก
ยีราฟพี่
ยีราฟโอ๊ก
วัวไม่ใช่หรอวัว
เหมือนวัวเลยออฟ
วัวไม่ใช่ยีราฟยีราฟ
มีขาว
ยีราฟนี่ไงดูสิมันมีสิงโตยีราฟตรงป้ายอ่ะพี่
วัวยีราฟมันเป็นลายนี่ไม่ใช่ลาย
แต่มีขาวนะ
เออวัว
วัวคอยาว
เฮ้ยไม่ออฟจะหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เอาไปมัดขาใคร
เปิดวงได้เลยนะอ่ะพี่ลองไง
อะ
และมีสลามครับของเริ่มซ้ำแล้วเดี๋ยวลองเอาโทรศัพท์มาดินี่
อุ้ย
โทรศัพท์ครับ
อันนี้น้ำหวานมันต้องเหนียว
ใช่
ปึ๊บ เรียบร้อยปกติเดี๋ยวเราเปิดเพลงไหมเปิดเพลง
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นไงอะแรปสอนเด็ก2 บวก 2ได้4 4 บวก 4ได้8
น้องๆได้ความรู้ด้วย
นี่ลำโพงอันนี้คือปกติเลยจุ่มน้ำมา
ครับ
ไม่มีอะไรนะครับ
เปิดเพลงได้ดู YouTube ได้
พิวๆคือดูได้ปกติเลย
เข้าได้ปกติไม่มีลื่นด้วย
ได้หมดเลย touch screen แบบไม่มีปัญหาครับหรือแบบอยากแบบ touch แบบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บได้ไม่มีปัญหาแต่ว่าไอ้พวกน้ำที่แบบเราไปเล่นเนี่ยก็ไม่ใช่แบบน้ำเย็นน้ำร้อนนะไม่ใช่มึงไปต้มหม้อแล้วไปมันก็ไม่ได้นะต้องเป็นน้ำอุณหภูมิห้อง
อ๋อน้ำปกติ
ก็คือ น้ำสงกรานต์ได้
ได้
น้ำสงกรานต์ได้
น้ำที่ไปเล่นสงกรานต์ได้
ครับ คือมันกันน้ำได้แต่ว่าถ้าจะจุ่มอ่ะก็ห้ามจุ่มมึงจะไปจุ่มน้ำร้อนทำไมอ่ะ
มันก็
มันก็มีความเหมาะสมของมันน่ะ
ใช่ใช่แต่ถ้าสงกรานต์เล่นได้ปกติครับไม่มีห่วง
น้ำอุณหภูมิห้อง
ใช่น้ำแดงอาจจะแบบไม่เห็นภาพแต่ถ้าแบบ กับสบู่กาแฟอะไรเงี้ย
มันจะลื่นนะสบู่ลื่นด้วย
ได้คือกันได้
จริงเหรอพี่
กันได้ไม่มีปัญหาแบบว่าเอาอาบน้ำอยู่วางโทรศัพท์น้ำสบู่ไปโดนไม่มีปัญหากันได้กาแฟได้ไม่มีปัญหาทั้งหมดนี้ครับก็เพราะว่าเขาบอกแล้ว Oppo A5 Pro 5G ทนทานระดับโปร
อุ้ย
ทนหมด
tie-in ระดับโปร
อุ้ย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 
ไอ้เหี้ยน่าซื้อให้ลูกเล่น
<laughs> ตาต่อ
จะหมดยังพี่
แกหมดแล้วไก่เจ๊งไรสัตว์อ่ะก็มีเคสนะครับเหมือนเดิมแหละแล้วก็มีเทชชู่อันนี้คือเริ่มซ้ำอันนี้ออกเลยเทเลยไหม
<laughs>
เอาเลยไหมแบบตุ้มเดียว
กูดูแล้วกูไม่มีอะไรที่แบบน่าสนใจแล้ว
มาลุ้นเลยทีเดียวบูมเดียวบูมเลย อันไหนดูน่าสนใจเราล็อกไว้ก่อน
ไหนทองวะพี่
มีสอพอง
ไม่น่าสนใจทิ้ง
ไอ้ยังลบ
ยังลบอันนี้ก็ยังลบเหมือนกัน
ยังลบ
มันของเดิมๆ
อันนี้ก็ยังลบ
ยังลบปากกา
เฮ้ย
นี่คืออะไร
อันนี้พวกของเล่น
พวงมาลัย
เทชชู่พวงมาลัย
ขอหวีหน่อยนะหวีผม
อันนี้อะไรวะอ๊อฟ
ไม่รู้พี่ต้องลองแกะ
อุ้ย เหลืออันนี้
เฮ้ย
อุ้ยไม่ผมทำตกไว้พี่อันนี้
ไม่ใช่อะไรกูแกวะที่เนี่ยมีอะไรอีกไหม
เฮ้ยอันนี้น่าลุ้นอันนี้น่าลุ้น
ดูอันนี้ ดูนั่งก่อนดิ
อันนี้พวกนี้
อันนี้เป็นเซต
อันนี้ผมว่าเสื้อกันฝนว่ะ
หนังยางครับดูอันนี้เซตหนังยางเซตแบบ
เสื้อกันฝนอันนี้เสื้อกันฝน
สลามอีกแล้ว
สลามเสื้อกันฝน
อันนี้อะไรวะ
ยังลบเป่าลูกโป่งครับพี่เป่าลูกโป่ง เด็กๆชอบใช้
พี่เอาจริงป่ะ 2,000 อีก 28,000 ไปหาไหม
คืออันเนี้ยเบสิกปืนฉีดน้ำ
ยาสีฟันแล้วก็อาหารครับเหมือนไม่มีอะไรนะคือยางลบแปรงก็ยางลบทั่วไปครับไม่มีอะไรแล้วอันนี้เป็น
ซองกันน้ำ
ซองกันน้ำครับเหลืออันนี้ทิ้งเลย
ทิ้งอันนี้จบเลย
อันนี้ไฮไลท์
มาเคลียร์พื้นที่
มาพี่ลุ้นเลย
ผมว่าอันนี้แหละเขาทำให้เราลุ้น
เขาบอกว่าคือเอาง่ายๆทั้งหมดนี้
ไม่ถึง 2,000
ขยะ กูขายวันนี้มึง1,000เอาไหม
เอา
เอานะ
ไปขายต่อ
เอานะ เอาไหม
<laughs> อย่ากระตุกดิ
เอาไหม
ไม่เอา
โอเค แต่อันนี้แหละไฮไลท์
ผมว่าสองอันเนี้ยมีลุ้น
30,000
หรือ
50 ตังค์อะไร
50 ตังค์หมื่น20,000
28,000 29,000
แต่ถ้าสลึงจบ
ผมไม่ใช่ทองว่ะพี่
หรือไม่ก็อยากลบไอ้พวกเมื่อกี้
โอ้แกะยากด้วยเหมือนไม่อยากให้แกะ
ไม่ก็เปิดออกมาว่าให้โดนหลอก
กูเห็นแล้ว ซองสีแดง
เฮ้ย
เฮ้ย
เยาวราช
ซองแดงครับทุกคน
เฮ้ย
ทองแหละ
ห้างทองทองแหละแต่เท่าไหร่
ลุ้นเลยพี่ว่ากี่บาท
เท่าไหร่
ห้างทองเดี๋ยวแกะนี่กัน
เฮ้ยได้สองอันเลยเหรอ
ทองว่ะ
สองอันเลยเฮ้ย เฮ้ย
ร้านเดียวกัน
เฮ้ยพี่เชื่อผมป่ะ25 ตังค์สลึงหนึ่ง ซองละสลึง
น่าจะเป็นสร้อยไหม
ผมว่าสร้อย
เอานี่ก่อนแล้วนะครับห้างทองแม่ใบแม่ใบทองใบ
เปิดมาทองม้วนหาอยู่พี่
ทองครับ ไม่มีใบ
25 สตางค์พี่
ออฟมันก็มีใบไหม
1 สลึง25 ตังค์พี่
เหล็ก17 43
ไม่แต่ทองจริงทองจริง
โอ้ย ขับกันวับ
แต่ไม่มีใบนะ
แต่ feel ทองจริงพี่
ขายยากนะเงี้ยไม่มีใบอ่ะอันนี้ก็ทองครับเป็นเส้น น่าจะ25 ตังค์
25 ตังค์
น่าจะ25ตังค์ครับ เพราะว่าอายง่ายมันไม่มีใบด้วยถ้า50ตังค์2อันก็กำไรถ้าแท้
ถ้าแท้
แต่ถ้า25ตังค์2อันก็ปลอมเอ้ยก็ขาดทุน
เอ้ยก็แท้แต่ทุน
เพราะว่าผมมองว่าร้านค้าเขาก็ดีเขาได้ปล่อยของแล้วเราก็ได้ทองมาในราคาถ้าก็สลึง2อันก็ประมาณ 28,000 แต่ประเด็นคือแท้ไหมเอางี้
ผมว่าแท้พี่เป็ด
มึงก็แท้ป่ะ
แท้
งั้นกูเก็บไว้จับฉลากปีใหม่นะ
ได้
ถ้าปลอมกูไม่รับนะ
ไม่เป็นไร
ชัวร์นะ
ผมไม่ได้หรอกอันเนี้ย
แต่ถ้ามีคนได้กูไม่รับนะ อันนี้เดี๋ยวคอมเมนต์บอกใต้คลิปนะครับว่าแท้หรือปลอมนะครับ
ถ้าแท้พี่กำไร
ไม่กำ
ถ้าแท้ก็เดี๋ยวบอกว่าเท่าไหร่เพราะไม่รู้ราคาด้วยผมว่า25ตังค์25ตังค์2อันแหละ
50 กูว่า 50ตังค์ สองก็50ตังค์
เดี๋ยวบอกนะครับอันนี้ดอกตามนั้นครับทุกคนใครอยากซื้อกล่องสุ่มก็
20,000 กว่า
คิดดีๆ
ก็
กระสุ่มมาแหละกระสุ่มก็ตามนั้นกระสุ่ม
มาล็อกไม่ได้สุ่มหรอกมันเลือกแม่งไม่ได้สุ่มหรอกแต่กล่องสุ่มจะคุ้มไม่คุ้มยังไงผมไม่ทราบครับแต่ถ้าคุณมีเงินไม่ถึงหมื่น Oppo A5 Pro 5G
ไม่ถึงหมื่นเหรอพี่
คุ้มแน่นอนครับไม่ถึงหมื่นครับคุณภาพความคงทนเกินหมื่นแน่นอนเพราะผม
เกิน
เกินอันนี้เกินจริงอันนี้เกิน
ก็ทำให้ดูหมดแล้วครับว่ามันทนทานแค่ไหน
มันทนมากทุกคน
คือทนมากครับแบบ มันคงไม่มีใครเอาโทรศัพท์มาปักอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มี
ทั้งกันน้ำกันฝุ่นกันทุกอย่างด้วยมาตรฐาน IP69 ครับ
โอ้ย
และที่สำคัญนะครับยังแบบกันกระแทกทนทานระดับโปรคือแบบ
โอ้
ในราคาไม่ถึงหมื่นอันนี้คือหาไม่ได้แล้วและดังนั้นครับเขายังมีประกันด้วย Oppo Care Plus
เฮ้ยทนไม่พอมีประกันอีก
ก็ไม่ต้องห่วงเลย
ถูกต้องอันนี้คือดีมาก
เขาก็รับประกันเราด้วยไง
ใช่ครับคิดว่ากี่บาทประกัน
ก็ 4-5 พันนะปกติ
5,000
ฟรี
เฮ้ยบ้าพี่ปกติมันต้องมีประกันต้องเสียตังค์
อ้าว ฟรีก็เขาฟรีมี2สีนะครับอันนี้เป็น Boom Pink แล้วก็ Mocha Brown นี่มี2สีเลย
ผู้หญิงผู้ชาย
ใช่ครับ
แล้วแต่ชอบ
ชอบได้
ใช่น่ารัก
ชอบสไตล์ไหนสีไหนไปจัดกันได้เลยครับแล้วก็อย่างที่บอกไป อันนี้
ของเรา
ผมจัดมาเองเพื่อแจก
นี่แหละที่รอคอย
คนดูนะครับเอาพูดเลยแจก
แจกฟรี
ไม่ต้องเสียค่าส่งอะไรเดี๋ยวออกให้เองหมดวิธีร่วมกิจกรรมครับง่ายมาก คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ใน YouTube นะครับเพียงแค่คุณคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ ขอแบบ โพสเป็นคำคมดีกว่าคอมโพเกี่ยวกับ
คำคมอีกแล้ว Oppo
Oppo
โอ้
และก็โพสยังไงก็ได้ให้แบบที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยอ่านแล้วลูกค้าอยากจ้างผมอีกอะ
แบบคำคมแบบเฟี้ยวๆอ่ะ
คำคมเฟี้ยวๆแล้ว
ต้องมีคำว่า Oppo
แต่เขาต้องมีคำว่า Oppo นะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยร่วมสนุกฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเดี๋ยวเราจะมาคัดกันช่วงประมาณวันที่ 20 เมษายนแล้วกัน
เพราะว่าเดี๋ยวพวกผมจะหยุดงานกันแล้ว
เดี๋ยวเราจะ จับฉลากกันเอ้ยไม่จับหรอกเดี๋ยวเราจะมาหาว่าอันไหนเฟี้ยวแล้วก็เดี๋ยวติดต่อไปนะครับ
อันไหนเฟี้ยว
ได้
วิดีโอสนุกมีแค่นี้เลยแล้วก็ที่สำคัญใครคอมเมนต์แล้วรบกวนแบบแคปภาพที่ตัวเองมาคอมเมนต์อะ
อ่า
แคปคอมเมนต์ของตัวเองอะในเฉพาะใน YouTube นะครับ
อ่า
ส่งมาทางแฟนเพจผมหน่อย
อ่า
ทางแฟนเพจอนันต์เป็ด
เป็นหลักการยืนยัน
ใช่แล้วก็เขียนชื่อ username ID ตัวเองแล้วก็รูปแล้วก็รอการติดต่อไป
อ่า
เดี๋ยวถ้าคุณได้เราติดต่อไปขอที่อยู่
ปึ๊บ
นะครับก็ตามนั้นอย่าลืมนะครับต่อให้คุณคอมเมนต์แล้วผมเลือกแต่ถ้าคุณไม่ได้ส่งแบบusername
ไปให้
YouTube ภายในทางแฟนเพจแล้วก็พร้อมรูปเนี่ยเราก็ขอตัดสินให้คนอื่นนะครับก็ทำตามกติกาด้วยนะครับและที่สำคัญ
อ่า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คลิปนี้ด้วย
ต้องแชร์เป็นสาธารณะด้วย
ถูกต้องครับต้องกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะเช็คยังเปิดติดข้างในอุปกรณ์ครบนะครับซื้อมามีโหมดสายชาร์จอะไรกล่องใหม่เอี่ยมนะครับก็เอาได้แต่ก็หวานหน่อยนะก็รอรู้นะครับทุกคนก็
ได้
เดี๋ยวล้างให้
เดี๋ยวล้างใหม่เดี๋ยวล้าง
โอเคเดี๋ยวล้างให้สำหรับวันนี้ อ่ะครับก็สำหรับวันนี้ไม่เอามาเลยเสนอตรงเวลาเพราะว่าลาไปก่อนนะครับขอให้โชคดีครับทุกคน
ไป
แม่ย้อย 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 แม่ย้อย